สวัสดี ครับ ผมก็มาอยู่กับหน้าจอหลักของผมนะครับ วันนี้ก็เราจะมาจะบอกเฟซกันนะครับ อ่าเฟซของผมนะครับ และเฟซของเอ่อ Lucario Tv นะครับ ไปดูกันเลยขอตามเวลานะ เฮ้ย และนี่คือเฟซของเอ่อ Lucario Tv นะครับให้รู้ชื่อเต็มๆนะครับแล้วค่อยเพิ่มเป็นเพื่อน ครับเดี๋ยว นี่ครับรูปภาพของเขาเขาเป็นเอ่อ คนที่กวนตีนครับ นี่ครับ นี่ครับเขาบ้าเกมขนาดไหนนะครับ นี่ครับ และเขาบ้าเรื่องผีๆนะครับ กรุณากดถูกใจให้ด้วยนะครับ ดูครับดูนะครับนี่ครับ หน้าตาของเรานะครับ เขาเป็นเด็กเอ่อ ขี้ขี้กวนตีนนะครับ โอเคนี้ครับไปดูเฟซต่อไปกันเลยของผมนะครับ นี่คือเฟซของผมนะครับ เอ่อนี่มันคืออะไรนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ดูนะครับเออจะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โนนครับ โอ้ นี่ครับคือโปเกมอนภาค เอ็กซ์ วาย นะครับ จับอีบวยได้แล้วนะครับ กดถูกใจนะครับ ให้ตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับแต่ผมก็ ทายทายอะไรครับ อืม อืมหรือ มันก็เป็นแก๊งที่กวนตีน นี่ครับ อืมที่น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 ี่ อืมนี่ครับ นี่ครับ เอานี่ครับเอานี่เข้าไปครับ นี่คือเคอัตคริสเนนะครับ เอ่อก็ขอบคุณแค่นี้นะครับ เอ่อขอไปดูชื่ออีกหน่อยนะได้ไหมครับ นะครับโนเกียเฮียบเรียบร้อยไปทุกเรื่องนะครับบ๊ายบายครับ
ใครกวน ใครกวน
Breaking more need to big one.
วะ